สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำที่เล่นเด็กในเมืองทอง
ที่ Cosmo Walk
อยู่ชั้นสอง ชื่อว่า Kid's Box Jumbo นะครับ ที่นี่ก็เรียกได้ว่ามีของเล่นเพียบพร้อมนะครับ ทั้งบ่อทรายขนาดใหญ่มีของเล่นตักทรายเพียบเลยนะครับ แล้วก็มีบ้านบอลสไลเดอร์มากมายนะครับ ให้เด็กเล่นกันสนุกเพลินกันเลยทีเดียวนะครับผม พอเดินมาข้างในเราจะพบกับสิ่งนี้เลยครับ เป็นบ้านลมขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ ตรงนี้เองก็เด็กวิ่งได้เพลิน ไม่ต้องกลัวหกล้มมีสไลเดอร์ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็มีโซนของเล่นอื่นๆเยอะแยะมากมายนะครับ เด็กๆก็เล่นกันเพลินกันไปเลยทีเดียวนะครับ และตรงนี้เองก็เปรียบเสมือนการเป็นอาชีพจำลองนะครับ ให้เด็กได้ลองเป็นคนขายอาหารคนขายไอติมกันไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของเล่นดีดลูกปิงปองเข้าปากกบนะครับ อ่า และตรงนี้เป็นในส่วนของบ่อทรายนะครับ ก็จะมีรถตักให้เด็กๆได้เล่นกันเพลินๆกันเลยทีเดียวนะครับ เด็กๆชอบอยู่แล้วครับ บ่อทรายนี่อยู่ได้ยาวๆเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นเหมือนการพิมพ์รูปร่างตามที่เราสแตมป์ลงไปนี่น้องก็สแตมป์เป็นมือไปนะครับ อ่า โผล่มาก็จะโชว์สองนิ้วแล้วก็ปั๊มสองนิ้วลงไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็สนุกดีครับ เล่นกับเด็กๆ เด็กๆก็เล่นกันเพลินเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้เองก็เป็นรางรถไฟนะครับ แล้วก็มีรถไฟแม่เหล็กให้เด็กๆมาต่อกันนะครับ ดูครับก็ลากรถไฟกันไปวิ่งตามรางกันไปข้ามสะพานกันไปครับ เรียกได้ว่าแต่ละอย่างนี่เด็กๆใช้เวลาอยู่ได้เพลินๆกันแทบจะทั้งวันเลยก็ว่าได้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนอยู่ในแถบเมืองทองก็ลองพาลูกมาดูกันนะครับ อยู่ที่ Cosmo Walk ชั้นสองนะครับ ลองดูนะครับ